สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ฉันหน้าเหมือนใครแม่เธอว่า
เธอนะเหมือนหี จบนะ
ขอบคุณนะ
คุณอยู่ในช่อง โฮ
โห
วันนี้นะคะเรามีเวลาในการเปิดรายการแบบลากเสียงยาวเหมือนเดิมของเราเพราะว่า
เพราะว่าไม่รีบเท่าเดิมแล้ว
เพราะว่าไม่ได้รีบมาก เพราะว่าเมื่อกี้นั่งทำงานอยู่ก็
เออ
YouTube แจ้งเตือนมาตึ้ง Baby Monster นะคะ ปล่อย Making Film
เออ
อี พี อ่ะ เพิ่งอ่านมี อี พี หนึ่ง แสดงว่าไม่ได้มี อี พี เดียวหรอ
ต้องมีประมาณสิบอย่างต่ำ
แต่ตอนนี้ อี พี หนึ่งก็สิบสี่นาทีแล้วนะ
สิบสาม เออ
จะมีหลาย อี พี จะทำเป็นหนังเลยเหรอ
เพลงเดียวเหรอ
แต่ก็เพลงเดียวนะครับแต่ว่าซอยย่อยนะ
เพลงเดียวจะทำอะไรอีพีเหรอ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเออล่าสุดที่เราทำ React เอ็ม วี ไปก็คือคนดูเยอะมาก ก็คือแบบ
ใช่
ขอบคุณที่มีคนมาคอมเมนต์ แล้วก็มีคนมาแชร์นู่นนี่นั่นกับเราเต็มไปหมดเลย
ใน TikTok เยอะมาก
เพลงตกเยอะมาก ตัดคลิปไปลงอี ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงแล้ว อีกระเทยคนดูเกือบสองล้านก็แบบว่า
เออ
ก็จริงๆอ่ะไม่มีใครดีเท่าแม่มึงแล้วค่ะอีกระเทยนะคะวันนี้นะคะเรามาทำ
<laughs> นะคะ
React เอ่อเบื้องหลังการทำ เอ็ม วี ของน้องๆนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่า วาย จี เนี่ย เขาจะไม่ได้ส่งน้องๆออกไป debut stage ใดๆ ในเพลงนี้
เลย เชิดเหรอ
ไม่รู้ข่าวมั่วหรือข่าวจริงอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าก็ on อะไรมาก็รีบดูก่อนละกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าเพราะว่าไม่รู้ว่าในเพลงนี้จะมีกี่ชิ้นงานให้กูได้ดูเนี่ยวายจี
เดี๋ยวมันจบ เดี๋ยวมันจบโปรเจกต์ เออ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 
นี่ ไปค่ะ อย่าขอไปดูกันนะคะ
ดิฉันขอกินเคฟไปด้วยนะครับคุณผู้ชม
ได้ค่ะ ไปค่ะ
อืมอ่ะ
괜찮았어요? 너무 어색했어요.
ขออีกรอบนะคะ เมื่อกี้เสียงมันเบาค่ะ ไปค่ะ
괜찮았어요? 너무 어색했어요.
เอ๊ะ มีเสียงแมวนางช่องนางแมวหรือเปล่า
ช่องนางเปล่า
출발.
เออ วันแรกของการทำเอ็มวีนะคะ ว้าย เปิดด้วยน้องพาริตาเลยเหรอ
พริตาเออ
오늘 은 첫 번째 날
สวยช่ำ
저희 뮤비 촬영인데
โว้โว้
ฉันชอบดูเบื้องหลัง เพราะว่าฉันอยากเห็นฉากว่าแบบ
어때요?
มัน
อะไร ซี จี และอะไรไม่ซีจี
อะไรของจริง
좋아? 좋아?
มึง น้องใช้กล้องรุ่นเดียวกับที่เราใช้อยู่ตอนนี้เลยแต่
ถามจริง
แต่มึงดูสิ่งที่น้องถ่ายออกมาแล้วหน้าเป็นอย่างนั้น แล้วดูหน้าพวกเราตอนนี้
มันเป็นของสิ่งที่อยู่ในกล้องมากกว่า
อีห่า
대박. 진짜 대박이야. 떨려.
นี่คนไทย แท็กทีมกันแล้วค่ะ
진짜 예쁘다, 베이비몬스터. 그니까.
พูดภาษาเกาหลีกันฉ่ำแล้วอะ
신 기해 요.
เออแต่เหมือน
진짜 신기해.
แต่ชิกิต้าก็เรียนรู้ภาษาได้เร็วนะเพราะว่าเพราะว่าไปแบบไปน้อยกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
เร็วเพราะว่าตัวเองก็ไปแบบเดียวใช่
เออ เออพอมาดูแบบตอนที่น้องไม่ได้อยู่ใน เอ็ม วี น้องก็ไม่ได้เด็กขนาดนั้นเนาะ
ก็เด็ก เออเออ
ไม่ถึง
ใช่
เออ
ลงสนามครั้งแรกเหรอ
โลล่าสวยขึ้นจริงๆนะ
ใช่
นี่ ชิกิต้าไปลูก
เฮ้ยเอะเอา
มึงดูนะ ดูหน้าน้องดิ เด็กคนนี้มันมีเสน่ห์จริงๆนะเยชิกิต้า
คือที่
치키타랑 라인 조금 나가고 나도
ไม่เล่นนะคะ ควบคุมเองนะคะ
ไม่เล่นนะคะเออ
ไม่ปล่อยนะคะ ไม่ปล่อยให้หลุดนะคะ
우리가 지금 여유 있게 서는데도 약간 이렇게 겹쳐 보이잖아. 이 끝이 다들 보면은
เออ detail นั้นต้องเก็บให้หมดนะมือเมอ เออ
เออ มาสิ มึงดูดิ โลล่าสวยขึ้นเยอะ
ใช่
감사합니다. 이렇게 가는 거야, 우리?
อืมเลิศ
이렇게 마셔야겠다.
เยลูกาน่ะมีเสน่ห์เนาะ
ใช่มันเป็นเก๋
มาค่ะ
อื
เครียด เครียด เครียด
ม เออ
เอ๊ะ อ๋อ นี่ท่อนโซโล่ของของน้องนี่ แต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง อุ๊ย ดีนะ จำไอท่อนโซโล่ของน้องได้ปะที่เป็นอีฉากแหลมๆพุ่งออกมา
ฉับอ่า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 
อันนี้เป็น option แรกที่ที่ถ่ายก่อนเนาะ
ก็เอาไปก็ใส่ให้ไปใส่ไปเลย
ขอดูเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยอยากดู performance เต็มๆอ่ะที่เป็นคลิปแบบเต้นอ่ะเอออยาก
มันจะได้รู้ว่ามีการกระโดดข้ามกันอะไรกัน
ใช่อยากอยากเห็นแบบว่าเต้นเต็มๆเป็นยังไงอ่ะ เยชิกิต้ามันหน้าชัดจริงๆนะหน้าแบบ
เนาะ
นะนี่ไงกระโดด
ถ้าได้มีดู perform ก็จะเห็นนะ
เออ
เอ้ยเฮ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 ้ยอ้าว
เอ้ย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 อ่าลืมท่า
oh my god ลูกสาว
เออเออ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะ
แล้วช็อตจบอ๋อกูเตะโต๊ะเองแหละ
อ๋อนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบกับเซตนี้
เออ
แต่ดีแล้วแหละที่ใช้เซตเซตใน เอ็ม วี นั่นน่ะ เพราะมันอลังการกว่า
หรือว่าจะมีเวอร์ชันนี้ออกมาให้ดูไหม
ไม่น่าหรอก แต่เขาว่ากูว่าเขาถ่าย
ก็ต้องเต้นไปก่อนอ่ะเออเปิดเพลงแล้วก็ต้องเต้นไปก่อนอ่ะ
ต่อเซตหนึ่งกูว่าเขาถ่ายหมดเลยอ่ะ เอาไปเลือกใช้เอา
อืม
ว าย จี กับรถเปิดประทุนเนี่ยของคู่กันจริงนะ
ของคู่กันต้องต้อง
ทุกวงต้องมีรถนะ
บางเพลงก็ระเบิดไปเลยจบ
ไม่นั่งรถเปิดประทุนรับลมก็นั่งรถก็ขี่รถชน มีอยู่สองอย่างเนี่ย ว าย จี
우리 숙소. 어, 출발하겠습니다.
เออ ลุกะ อันนี้ไม่มีดราม่าแน่นอนว่าไม่คาดเข็มขัดหรือไม่อะไรเพราะรถไม่ได้ขับนะคะ
เมื่อขับเมื่อขับ
ดิฉันจอดอยู่ริมชายหาดแล้วเต้นกันเฉยๆเดี๋ยวฉันเรียกโทรเรียกพ่อเรียกแม่จะมารับกลับค่ะ เพราะยังขับรถไม่ได้ค่ะ
ทำคอนเทนต์ไง
แต่ยาชิกิต้าพอนางไม่ได้เต้นนางไม่ร้องอ่ะ นางยังมีความเป็นเด็กน้อยที่ขี้อายอยู่เนาะแต่พอสวิตช์แบบว่า
ใช่
พอต้องพาเต้นแล้วร้องอ่ะคืออีกคนนึงอ่ะเหมือนองค์ลงอ่ะ
เหมือนองค์ลง เนี่ยเบื้องหลังอ่ะนางดูเด็ก
เออนางดูเด็กสุดแล้วนางดูแบบว่า
ดูเด็กรู้เลยว่าเด็ก
นางดูตื่นเต้นกับทุกอย่างอ่ะนางดูแบบ
อืม
กังวลอ่ะแต่พอแบบเต้นก็คือแบบตาย ฉันเริ่มจะโดนยายลูกะตกละ
เพราะเธอชอบแบบ
เอาจริงๆนะ ฉันชอบฉันชอบฟังแรปฉันชอบแรปเปอร์ผู้หญิงอยู่แล้วไง
เท่ๆเหรอ
food support เป็นไรนี่ ลูกชิ้นยืนกินจากพี่ลิซ่าหรือเปล่า
ใช่เป็นแบบว่าโอเด้ง
โอเด้งเนอะ Baby Monster
Coffee Truck
หู เย
เป็นเด็กเป็นเล็กจะกินได้ไง
เยรามิหรือยาย
ใหญ่
ชื่ออะไรนะอยู่ดีก็ลืมชื่อเก่า ฮารัม
เออ
ผิวโดนแดดก็คือแบบ ไม่มีรอยดำเลย
งั้นถ้าน้องๆกิน coffee ไม่ได้ก็เป็นพี่ๆไงฟูดทักทีมงานอะทีมงานเยอะมากเลยนะ
เออ
나눠드릴까요? 좋아요. 어, 이거 두 개씩 가져갈까요? 주세요.
ทำไมไม่สั่งโอคอฟฟี่จากแม่โอไป
ใช่ไหม
เลี้ยงล่ะชิกิต้ากับพาริตา
รถโอ้ยนี่ให้พี่ๆเห็นมาเห็นมาเห็นมา
อันนี้พี่ๆหรือแฟนคลับ
ไม่รู้ว่า แฟนคลับเหรอ
หนึ่งกับพี่ทีมงานแหละ
พี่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 ๆทีมงาน ไม่ควรให้มาป้าแฟนคลับอ่ะเออ
เอาเหรอ มันเข้ามาไม่ได้เหรอเนอะ
맛있게 드세요.
อืม เย่
แต่รอเลยค่ะ แฟนคลับเยอะแน่นอน
เยอะแน่ ว้าย
นายเซตโซโล่ของน้องชิกิต้ามาแล้ว เจ้าหญิงมอนสเตอร์หิมะ
얼음, 얼음 공 주
เอลซ่าปานังกาอันนาโอลาฟ
โหมึงเอ้ยสวยอ่ะ
아, 진짜 빨라.
อยากจะพูดคำหนึ่งมากแต่ก็กลัวคนจะดราม่าอีกว่า น้องมี น้องมี skill เดียวกับรุ่นพี่คือลิซ่าเลย หน้าชัด character ชัด
องลง
และ องค์ลงและดึงดูด แบบ
ห้าสี่สามสองปุ๊บแล้วก็เป็นอีกคนไปเลย
อืม มันมีออร่าแบบ ตั้งแต่เดบิวต์ว่ามึงคนที่จะมีออร่าอย่างนี้ได้มันยากนะเออ
บอลทูเกิดมาเพื่อเกิดมาเพื่อ
มันมีความแบบเหมือนลิซ่าที่แบบ เห็นแววตอนเด็กแล้วเกิดมาแล้วเพื่ออะไรอ่ะ
อืม ซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะคะทุกคนมันเป็นเรื่องดีนะคะที่คนที่คนจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องดีนะ
เออไม่ได้เปรียบเทียบนะคะอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เปรียบเทียบว่าน้องว่าน้อง copy character ลิซ่านะคะ แต่หมายถึงว่ามันมี potential เหมือนกัน
เออ
떨리고 아, 기대돼요.
วายแอร์ทำเยอะมาก
แอร์ทำเยอะมากนะ คนไทยรอบเนี้ย
ขึ้นไปดูชื่อคลิปดีไม่ใช่ติดชื่อไว้ข้างหลังหรอเป็นชิกิตาแอร์ทำเยอะมาก
มึง ชิกิต้า and พาริตา and ลูกะนะ แต่มันน่าจะมีหลาย
นี่
อี พี ปะ
เออ
เนี่ยเห็นไหมพอพอเวลาถึงถึงตอนที่นางต้องถ่ายอ่ะนางเนี่ย
เต้นหน้าทุเรียน
พอถ่ายเสร็จก็เขินงง
เนี่ย ยังไงนี่มันองค์จริง
มันองค์จริงมันเด็กมันเกิดมัน born to be จริงๆอ่ะ
เออ ใช่
แล้วเด็กยุคนี้มันโตมากับ K-pop อยู่แล้วอะมันเห็นแต่เด็กอะมันแบบ
ใช่ ทุกอย่างมันจะรวดมันได้ได้เลย
อินอยู่แหละนี่ถ่ายเก็บไปดู
ลูกะ
ถ่ายเพื่อนไปดูหน่อย ไม่เป็นแบบชิกิต้าแบบ เธอเธอฝากถ่ายไว้ลง story
ติ๊กตอก
ลง TikTok เธอ พูดว่าอะไรอ่ะ เท่มากเหรอ
ดูดิ
เนี่ย ไม่มากไม่น้อยเกินไป
เออนี่เออเป็นเด็กดื้อเหรอ solo part เรียบร้อย
อ๋อ อีแท่งๆข้างหลังตอนแรกกูนึกว่าเป็น ซี จี ด้วยนะ เพราะมันพุ่งพุ่งเข้าพุ่งออกได้เป็นของจริงนะคะ
ของจริง
오늘
ไม่เล่นนะคะคุณนาไม่เล่นนะคะ
행복했어요. 왜냐면 오늘 처음 뮤직비디오잖아요. 너무 행복하고 그리고 언니들이 다 같이
แต่รอบเนี้ยต้องขอชมสไตลิสต์ วาย จี นะ
เออ
ใครจะว่าไงก็ไม่รู้แต่กูรู้สึกว่า
좋았고 제
เดเป็นการเดบิวต์ที่ทุกอย่างแบบ perfect อะชุดไม่มีอะไรบ้งเลย
อืม
แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมไม่บง
สวยอยู่สวยสวย
แล้วเขาเก่งในการ grooming เด็กที่แบบว่าจากเด็กน้อยอะให้มันแบบ
เป็นสาวเหรอ
ให้มันเป็นสาวได้ประมาณนึงอะ
ว่า
และเป็นหนูสินะคะที่ได้ถ่ายคิวดึกพี่ๆ หนูก็อยากกลับไปดูการ์ตูนแล้วนอนนะคะ
หนูทำไอเท่ไงหนูก็มีรถไงหนูเป็นเด็กเท่ไง
Don't stop
Off road car in the background
와, 진짜 대박.
มีแต่คนชมผ้าคลุมอันนี้ว่าแบบถูกต้อง
ใช่
ตัวแม่ใส่แล้วตัวแม่เลย ถ้าถอดอ่ะยังจะเป็นแบบแรปแบบเท่ๆนะ แต่ว่าใส่อีเฟอร์เนี่ยกูกลายเป็นตัวแม่
พอใส่ปุ๊บ ตัวแม่ต้องนั่งบัลลังก์
<laughs> ต้องเป็นตัวแม่ต้องมีขนขน fur
มัน complete look พอดี
เนอะ ซึ่งผมนะคะน้องลูกกาได้เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วมาถักที่ข้าวสารนะคะ
ที่ข้าวสารนะคะ
อะไรมาเบสบอลเหรอ เบบี้
แบทแบท Batter Up Batter Up
ออก Batter Up เห็นไหมเขาเก็บ detail หมดเลยนะ อะไรที่อันเนี้ยบางทีถ่ายอ่ะกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเห็น
ใช่ ไม่รู้ไม่ได้อ่านไม่ทันหรอก
อ่านจะเห็นหรอแต่ว่าลง detail หมด
สั่งทำสั่งทำไปเลยอุ้ยแต่สวยจังเลยไหม
괜찮았어요? 어, 너무 어색했어요, 저 하면서.
되게 좀 어색해야 되나 보네. 되게 잘 나왔는데? 지금 되게 잘 나왔어.
นางน่ารักดีนะ
다행.
เออนางน่ารักหน้านางหน้านางจำง่าย
เออ เออ
이제 오늘 제 개인 샷이 끝났는 데요.
จากภาพรวมมันดูแรงดูลุกแบบ
되게 어려 웠어 요.
ดู
어려웠
ดูลุกแรงแต่ก็ก็เด็กผู้หญิงอะน่ารักดี
เออ แต่รอบนี้ก็คือต้องยอมรับว่าทางลูกะแล้ว
남
เอ่ออาซา
อืม
แรปแบบโหดจริงๆแรปแบบ
ไม่หายใจ
แรปแบบแรปแบบมึง แล้วก็เพิ่งอายุกันเท่านี้ไปฝึกกันตอนไหนวะ
ไหนใครคนต่อไป
หรือตอนในท้องเริ่มฝึกแล้ววะ
เพราะเด็กรุ่นใหม่เขาก็ลองพลาดไปแบบ
นี่มาแล้วโรราเป็นซีนรวมเหรอ
ว้าว
그래?
พาริตาเขาลุกแบบ สวยแบบ สวยแพงอะสวยดีออ
เดี๋ยวสวยคุณหนู
สวยคุณหนูอะ
คุณหนูของจริงเป็นแบบนี้
แบบลอยมามึงเดินแล้วลอยมา
อุ้ยมันมีชื่อมีชื่อ
นี่ไง
หลายคนเลยลูก้านี่ฮารอน
좀 재 밌게 신나게 하면 돼. 어, 뭐, 뭐, 서로 보면서 막 까르르 재밌게.
แล้วตอนนี้นะคะก็เธอนะคะพยายามอ่านนะคะ แต่แปลภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ
ไม่
ก็เลยขอเดาว่าเขาบอกว่าผู้กำกับบอกว่าสู้ๆไอ้หนู
fighting
อะอะไรกันนี่แล้วไม่
เฮ้ย ไม่เหมือนกัน
ในขณะที่อีกฝั่งช่วยกันดันอีกฝั่งหนึ่งไม่ช่วย น่าภูมิใจแทนพ่อแม่เขาเนอะ
จริงโอ้
ชิกิต้าบอกอาซาอาซาเธอมาช่วยฉันดันตู้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโยอย่าเพิ่งโย
ถ้าไม่ฉันปล่อยแล้วนะ อาเบจบ
번호요? 아, 이거 저 희 저희가 좋아하는 숫자를 각자
Better up
อืม
ศูนย์สามคือเลขที่พวกเราชอบ
보 여줘봐.
แล้ว
ถ้าฉันฉันเลือกศูนย์ห้า
ศูนย์แปดคืออะไรอ่ะเออเออเขาไอเลขอะเลขมันเลือกจากอะไรวะมันต้องมีนัยยะแหละ
นางบอกว่าก็แค่ชอบปะ
손 톱 진짜 완전 디테일하게 하- 해주셨어요. 저 삼이요.
อาซาโรมิโรลาชิกิตา
โอเคต่อให้พอดไปนะคะเราก็ไม่รู้นะคะว่าเบอร์ไหนเป็นชื่ออะไรเพราะเป็นภาษาเกาหลีนะคะ
เป็น นะคะ
삼십칠 진짜
สวยสวยอีดอกเอ้ยฟาริตา
จริง
그 들어보셨어요? 그 삼십칠에 담긴 역사.
ลูกสาวปักบอม
เดี๋ยวสวยกว่านี้อีกเชื่อฉันสิ
จริง เดี๋ยวมึงรอเลย ขออีกสักสอง ขอเวลาน้องอีกสักสองปี
좋아하는 숫 자예요.
เออ
제가 엄마 뱃속에 있던 삼십칠 층.
สามสิบเจ็ด week I was in my
I was in my mom belly
여기도 있어요.
뭔데? 그것도 다
여기도 삼십칠, 삼십칠.
เลขเอ้ยแต่ละคนเขาก็มีความนะ
มีความหมายนะ
오늘 루컨이는 베이비예요.
นี่ทำงานได้เลยจ้ะ
เออ เออ
อืมหน้าตาตอนเต้นแต่ละคนมันอิน
เนอะมันอินเนาะ
มันมันอินแบบมันมันเป็นตัวของตัวเองอ่ะคือบางคนก็หวานอ่ะบางคนก็เท่เลย
อืม ใช่เออ เดี๋ยวกำลังจะบอกว่า
มันอารมณ์ไม่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ต่างมันไม่ได้แตกแยก
กำ กำลังจะบอกว่ามันคือสไตล์ วาย จี เลยที่ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเต้นลายเดียวกัน
หน้า รายเดียวกันหน้าไม่ต้องเล่นอารมณ์เท่ากัน
ไม่จำเป็นจะต้องเต้นแรงเท่ากัน เพราะว่าชิกิต้าลูกะเต้นแรงไปเลย พาริต้าเธอเธอหวานใช่ไหมเธอไม่ต้องมาใส่เต็มเหมือนฉัน
เออ เออ
เธอแค่ใส่เต็มให้ได้เท่ามาตรฐานที่มันควรจะเป็น แต่ว่าให้คงความเป็นเธออยู่
เออ จบแล้ว
กูว่ามี
มี
กูว่ามีอีกเพราะว่ามันยังมีตั้งหลายฉาก
ใช่น่าจะสัก
ฉากสุดท้ายก็ยังไม่มี
อาจจะสักสามสามคลิปไหม
ยี่สิบห้าคลิป
ก็มัน จบ
ระดับ วาย จีมึงดู
เพราะเราก็ทำไปเรื่อยๆหรอ
มึงดู Blackpink Memory World Tour หมื่น หมื่นห้าร้อยคลิป
ลงอย่างก็กระจึกกระจิก
ใช่ ก็นั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้น้องปล่อยอะไรมาก็ต้องรีบดูเพราะว่า
อืม เราไม่รู้เลย
หมายใจว่าก็อยากจะให้น้องลงไม่รายการโทรทัศน์ของเกาหลีก็รายการใดรายการหนึ่งของอินเตอร์หรือมาเจ็ดสีคอนเสิร์ตหรือเวทีไทยหรือ
อืม
T-Pop Stage ไหม
อ่าดีบอกก็ได้
ได้ไหม
ไม่ได้อะเพิ่ง
หรือว่าไมค์ทองคำได้ไหม
เอันงี้ เวเวทีไทยไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่อยู่แล้ว
สี่คอนเสิร์ตไม่อยู่แล้ว T-Pop เนี่ยมันทีมันไทยมันไม่ได้อะเราหาอะไรกันให้น้องลงก่อน
คลิป จับไม่ได้ กูว่าจะเป็นในส่วนของกีโซนอบโซนนั่นแหละ
ใช่ไหมเพราะมันเป็นรายการเพลงโดยตรงนะ
มันเป็นรายการเพลงโดยตรง
มันมี stage ให้ลองได้เลย
มันเป็นรายการเพลงหญิงแก่โดยตรง
โดยตรง
ก็นั่นแหละก็เมื่อกี้จากที่ดูนะคะก็คือ อย่างที่บอกไปว่าฉันว่าก็ วาย จี ก็คือยังคงเป็นสไตล์ วาย จี อยู่
อืม
ดูจากลายเต้น ทุกคนไม่ได้เต้นแรงเท่ากัน
อืม
และเดี๋ยวก็จะมีแน่นอน อนาคต ต้องมีต้องมี พี่พี่จะเทยหรือพี่นักคอมเมนต์แน่นอนต้องมาต้องมาหมายหัวใครสักคนในกลุ่มว่าเป็นตัวขี้เกียจเต้นเหมือนตอนที่ตอนนี้หมายหัวเจนนี่ว่า
เออ เออ
เธอขี้เกียจเต้นเธอเต้นไม่แรงเท่าเพื่อนเธอกินแรงเพื่อนซึ่ง
ขี้เกียจเต้น เออ
หาทำไปเรื่อยเขาไม่ได้กินแรง
เขาพก inner มาคนละเขาพก inner มาคนละอัน
ก็อย่างที่เคยบอกไปหลายคลิปของ Blackpink หรือหรืออะไรที่เคยทำเรียกมานะคะว่าถ้าเขาให้ทุกคนเต้นแรงเหมือนกันหมดมี
อืม
character เดียวกันหมด fierce เท่ากันเปรี้ยวเท่ากันทุกอย่างทำเหมือนกันหมดมันจะไปมี
อืม
character อะไรคะ
เอางี้ ถ้าเป็นถ้าย้อนกลับไปแบ็คพิงถ้าสี่คนเต้นลายลิซ่าเลย คนที่เหนื่อยไม่ใช่คนเต้นนะคะคนดูค่ะ
คนดูค่ะเหนื่อยค่ะ
คนแรงเกิน
แล้วก็หลังจากที่ดูเป็นแบบว่า part ที่เป็นน้องทำงานนะคะก็
เห็นเลยว่าว่าแบบหมายหมายถึงตัวจริงอุปนิสัยอะน้องๆก็ยังเป็นเด็กตามวัยของน้องอะแต่ว่าพอมันห้าสี่สามสองปุ๊บมันแบบ
ใช่ พอมัน มันได้คืออย่างที่บอกอ่ะคือฉันว่าเด็กยุคเนี้ยโชคดี
เออ อืม
ตรงที่มันโตมามันก็มี มีตัวอย่าง
อืม
มีตัวอย่างให้ดูแล้วแล้วถ้าแบบยิ่งเป็นเด็กที่อินกับวงการเคป๊อปอยู่แล้วอย่างชีกีต้าฉันที่
ให้ดู ก็ดูมาตั้งแต่เด็ก
อย่างชีกีต้าหรืออะไรที่ฉันไปที่ฉันไปดูพวกแบบเออที่แม่นางแบบโพสอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเออลูกชีกีต้าคือตั้งแต่โตมาแล้วรู้ตัวว่าแบบร้องได้เต้นได้ก็ปักหมุดเลยว่าแม่ขาหนูอยากเป็นศิลปิน
อืม
วาย จี จบ
เพราะฉะนั้น
ใช่เพราะออกมาตอนตอนชีกีต้าคลอดออกมาแล้วหมออุ้มไม่ร้องอูแวนะคะร้อง
แพท
วาย จี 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 วายจี
มี passion ตั้งแต่ตอนไหนรู้ไหม
ตอนไหน
อยู่ในท้องแม่
อยู่ในท้องตอนแบบ
ออกมาต้องเป็นฉันจะเป็นฉันจะเป็นให้ได้
กำลังฟักอยู่ในท้องก็คือแบบ
passion มาเลย
หมอเอาไออัลตราซาวด์ตรวจก็คือ
ช่วงนั้นน่าจะเป็น
อัลตราซาวด์อยู่ในท้องชีกีต้าคือแบบ
ช่วง ทู เอนิวัน
ใช่ มาน้องสิบกว่าปี
สิบสี่สิบห้าสิบสี่
น้องสิบสี่สิบสี่แบ็คพิงเจ็ด อ่ายังอยู่ในช่วงแบบ ทู เอนิวัน ไปปลาย ทู เอนิวัน
เออ
ไปปลายก็ยังทันแต่ อีดอกเกิดมาสามวันเปิด ทู เอนิวัน ดูก็เกินไปปะน้องยังตา
ก็ฟังตั้งแต่ในนี้ค่ะ
ตายังเป็นมองโลกยังไม่เป็นชัดเลยมั้งเกินไป
มันก็ต้องฟังตั้งแต่เด็ก
อาจจะโตมาแล้วเห็นเห็นไปในยุคของแบ็คพิง
เออ แบ็คพิงเป็นช่วงโตเนี่ยเด็ก
แบ็คพิงกลางๆตอนที่แบ็คพิงแบบพุ่งแล้วใช่เจนเยอะนะ
เด็ก gen เนี้ย gen เนี้ยเยอะ gen เนี้ยชอบแบบพี่ลิซ่าพี่จะเป็นเจนนี่จะเป็นจีซูเป็นหมดแบบมันโตมาแบบนั้น
เออแล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่ชิกิต้าแหละไม่ได้ว่าเราจะอวยชิกิต้าแต่มันทุกคนมันมีแบบ
เออ
มันมี inner แล้วแล้วเด็กสมัยนี้มันแบบ ความสามารถมันเยอะจริงๆอ่ะมึงดูลุก
เออ
ลุกะกับอาซาดิ
เขาก็มาของฝั่งของเขา
เขาก็แบบแรป ตอนไม่รู้ตอนเด็กร้องถ้าเป็นแบบสายสายแรปจะร้องไง มันจะไม่ร้องอูแวร์มันจะร้องแบบ <laughs> ตอนร้อง
อะไรเป็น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 ว่าไม่เราเรียกว่าหิวนมสมมติหิวนมหิวข้าวแล้ว
ตอนออกมาจากท้อง
คือแม่หนูหิวนมหิวข้าว คือแม่หนูหิวอย่างเงี้ยแล้วเป็นแรปเป็นแรปอุ้ยแรปเราเราแรปโบราณมาก
แรปโบราณ
แรปเพลงสมัยก่อนมาก
มึงแรปโบราณมากหรือแบบฮารามหรือว่าโลโลล่าก็คือสวยแล้วก็อีกเรื่องที่ต้องชมเมื่อกี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่า รอบนี้สไตลิสต์ไม่รู้ใครจะไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงนะแต่สำหรับฉันฉันรู้สึกว่ามันลงตัว
เออ
กว่ายุค เนี่ยกูก็ติดเนี่ยมันมันต้องพูดขอโทษนะผู้ชม
ก็ตามไม่งี้
อย่าว่านะว่าเราเปรียบนะเรามันต้องให้มันเห็นภาพ
มันตามยุคสมัย
มันตามยุคสมัยจริงๆแต่ว่าโชคดีที่อยู่ยุคนี้แล้วสไตลิสต์ไม่บงเลยสักชุดเสื้อผ้าหน้าผม
อืม อืม
ทุกอย่างไม่มีบง ทเวนตี้วัน ยุคแรกยังมีแบบว่างง
งง
งงหน่อยแต่พอพอผ่านความงงไปได้มันคือเอกลักษณ์หรือแบ็คพิงช่วงแรกก็จะมีความยังจับ ยังเหมือนยังจับทางไม่ถูกยังมีความแบบโฮโฮเอาจริงๆนะแต่พอมันเป็นรอบเนี้ยที่เป็น
อืม อืม
Baby Monster อ่ะ มัน มันเหมือนมันถูกการแบบค่ายเขาก็ทำมา สามสี่ วงใหญ่ๆแล้วเนอะ
อืม
มันแบบกูว่ามันอยู่ในจุดที่
แล้วมันก็ตรง ตรงยุคตรงสมัย
จุดที่พอดีแล้วอะเออ
แหละเออนั่นแหละ
แล้วก็ก็สมชื่อนะคะเป็น Baby Monster แล้วก็ เปรียบเสมือนกูว่ามันคือ Monster ในที่นี้กูว่ามันคือลูกๆของ ของ Monster เก่าเก่า เก่าๆแหละเมื่อเมื่อเช้ากูคิดอะไรมาวะเมื่อเช้าเมื่อเช้าตอนฟังเพลงอะกูนึกถึงอันนี้
ลูกลูก
กูมานั่งคิดว่าทำไมรอบนี้ Baby Monster แล้ว วาย จี มันยังทำ ทำแบบเดิมทำเหมือนเดิมวะ
อืม
ก็ยังนั่งสงสัยว่าทำไมมันทำไมเขาถึงยอมทำแบบ
เหลือมันให้แบบ
เหมือนเดิมอ่ะมันเหมือนเดิมเลยนี่ก็เลยคิดว่า
รีรีมายถึงแม่
เออนี่ก็เลยคิดว่าหรือเขาวางไซจี้มาแบบว่าเย เยพวกเนี้ยคือลูกของแบ็คพิงลูกของ ทเวนตี้วัน ซึ่งพวกนั้นก็คือเป็น monster ไปแล้ว
อืม
ฉันคลอดลูกออกมาลูกฉันต้อง
แล้วถ้า
ลูกฉันยังต้องมี ดี เอ็น เอ ของฉันอยู่
แล้วถ้าไอ้พวกนี้โตอ่ะมันก็จะเป็น baby ไม่ได้แล้ว
เป็น Sister Monster
อ่า
Older Monster
อืม มอน
ตัวแม่ Monster
เห็นไหม Monster Inc
Diva Monster ได้หมด
และแล้วแต่จะเปลี่ยนปีหน้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อได้อีก
เดี๋ยวเปลี่ยน ปี อัน baby ใช่ไหมปีหน้าโตขึ้นแล้วทำบัตรประชาชนแล้วก็จะเป็น
มิส
Adult Monster เป็นผู้ใหญ่เลย
เอา <laughs> เลยเหรอแล้วอีกเป็นโอนเลยเหรอ
โอ
โอโอ
แล้วก็ถ้าเลยโอไปแล้วที่เป็นตัวแม่ก็เป็น Diva Monster
ม แล้วก็เป็น Monster ไปเลย
ก็นั่นแหละค่ะก็น่ารักก็ สาธุขอให้ปล่อยซิงเกิลต่อไปมาเร็วๆถ้า
พรุ่งนี้คืนนี้
พรุ่งปล่อยได้ไหม วาย จี ฉันรู้นะว่าเธออ่ะไม่ได้เธอไม่ได้ทำทำเพลงต่อเพลงเธออ่ะสต็อกมาหลายเพลงเผลอๆเธออ่ะเผลอๆเธออ่ะแอบทำ
มัน เป็น มันเป็น strategy เออที่เธอว่า นี่
เอ็ม วี อันใหม่อยู่เธอเลยไม่ปล่อยให้น้องเขาไปรายการทีวี
อันนี้คิดว่าเขาทำหรือเราคิดเอาเอง
เธออ่ะ เธออ่ะลองเชิงฉันรู้เธออ่ะรู้ว่าเธอจะต้องโดนด่าเธอก็เลย
เออ
ทำอันเนี้ยมาให้พวกพี่กระเทยและพวกเราดูเพื่อที่ เออพวกเราจะได้คอมเมนต์ด่า
จะได้ด่ามันเธอเป็นเป็นเป็น strategy ของเธอเธอคิดไปแล้วว่า
จะได้ คุณ เธออยากโดนด่าเพราะเธออยากจะรู้ว่า
เออ
ถ้าทำแบบนี้อ่ะพี่กระเทยด่าอย่ารอบหน้าฉันทำแบบที่
ปุ๊บแล้วพอพี่ก็เธอ
พี่กระเทยไม่ด่าซึ่งพี่ก็เปลี่ยนใหม่นะพี่กระเทยด่าเหมือนเดิมเพราะว่าพี่กระเทยไม่เคยพอใจ
เหมือนเดิม กะแบบว่าส่งเพลงแรกมาให้ด่าแล้วเพลงที่สองพอดีปุ๊บชมเลยตบมือแต่พี่ก็เธอด่าเหมือนเดิม
ชม ต้องมันมันพี่กระเทยไม่ยอมชมใครจริงๆหาชมยากนะ
เออ
ถ้าชมเนี่ยแปลว่าพี่
คือเลิศคือเลิศ
ถ้าจะถ้าช่วงไหนพี่ก็พี่จะเทยชมเนี่ยแปลว่าพี่ก็เทยง่วงไม่มีแรงแหละแต่ช่วงไหนที่พี่ก็พี่ก็เทยอาจจะแบบว่าท้อแท้ในชีวิตเงินไม่มีโดนลดตำแหน่ง
เพราะมันเหนื่อยแล้ว หรือว่าเป็นเพราะปล่อย
หรืออะไรพี่ก็
ปล่อยช่วงสิ้นเดือนน่ะ
พี่ก็เทยจะหงุดหงิดแล้วพี่ก็เทยจะขัดตาไปหมดเพราะว่าล่าสุดนะคะตอนนี้นะคะ
มันจะเงินเงินมันหมดแล้วไงเออเออ
Baby Monster ปล่อยมาแบบหลายวันมากๆนะคะพี่ก็เทยยังด่าไม่จบเลยค่ะ
ลองเอางี้หรือว่าเราขอแนะนำทางค่ายได้ไหม
ว่า
ลองปล่อยเพลงสักวันเงินเดือนออกอะไรเงี้ย
ใช่ให้พี่กระเทยอารมณ์ดี
อย่าอย่าปล่อยตอนหวยหวยออกหวยออกไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกันก็จะด่า
เพราะตอนเนี้ยพี่พี่กระเทยอ่ะด่ายังไม่หยุดเลยนะก็ก็ยังไม่รู้ว่าจะหยุดกี่โมงแต่ว่าตอนเนี้ยด่าอยู่
อืม ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้สามสิบวันนี้เงินเดือนออกแล้วพรุ่งนี้เลิกด่า
คนในเฟซชนะมีอยู่คนนึงนะไม่ใช่ไม่พูดคนดีกว่าอย่ามันระบุไปหลายคนเลยแหละ แชร์ด่าทุกวัน
ไม่ชอบเลยเหรอ
แชร์ด่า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 ไม่ไม่ด่าหยับด่ามนะจะเป็น step แบบ สมมติสมมติศิลปินศิลปิน A ค่ายอื่นปล่อยเพลงมา
อืม
อย่างนี้เขาจะเป็น step แชร์ศิลปินนะมาหน้าเฟซว่า feel อ่ะนี่ใหม่นี่เยี่ยมแบบนี้เขาเรียกของจริงสักพักอีกห้าชั่วโมงถัดมาแชร์ไปเรื่องเตอร์มา
คือ อืม
ออมเหมือนเดิม
อ่า
ดูไม่ดูหัดดูงานค่ายอื่นยังเก่าหวังขายเห็นแก่ตัว
ก็คือถ้าชอบอันนั้นก็ไปดูไปดูอันไปดูอันนั้น
ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จะแชร์อีกก็จะไปหาศิลปินอื่นมาแชร์อีก
เออ
แล้วนี่ใหม่ชมอวยอวยสักพักแชร์ไปมอนเตอร์ วาย จี ดูไว้ทำอะไรไม่โปรโมทไหนบอกอินเตอร์อวยเอองง
เออ ชอบอันไหนไปดูอันนั้นถ้าดูอันนี้จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ห้ามด่าห้ามอะไรแต่อย่าอินเกิน
ใช่ อย่าอินเกิน
อย่าอินเกินคนเรามันไม่ชอบได้อะถูกต้องแต่บางบางคนอินนะอินตายเลยนะ
เขาทำให้ดูเขาไม่ได้ไปขอเงินมึงมาทำ เอ็ม วี นะเพราะว่าต่อให้มึงด่าเขาไปคนที่รวยคือค่ายกับน้อง
เออ อืม แล้วก็รอดูอยู่ดี
เรายังนั่งกินเคฟ
นี่
เป็นข้าวเย็นอยู่เลย
อืม
<laughs> เราอย่าไปด่าใครเขาทำให้เสพก็เสพไม่ชอบก็ไปเสพอย่างอื่น
อืม ไม่ชอบก็คือ
ไม่ชอบก็คือปิด
ไม่ชอบได้ไม่ชอบได้
บล็อกแนะนำใน
เออ
YouTube มันมีปุ่มบล็อกกดบล็อกค่าย
เออไม่ได้ไม่ได้บังคับไม่ชอบ
วายจี บล็อกค่าย Baby Monster ไปเลย
ไม่ชอบได้คนเรามันมันชอบไม่ชอบมาแล้วแต่แต่ว่าอย่าอิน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 เกิน
อย่าไปด่าเลย อย่าอินเกิน ช่วงนี้ นั่นค่ะไปแล้วนะคะก็
อุ้ยฉัน ฉันกิน
มึงดูเคปจะหมดแล้วเพราะว่าสิบสามนาทีอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะคุณผู้ชมในไม่รู้ว่า
เออ
อี พี สองเนี่ย
มาเมื่อไหร่
มาเมื่อไหร่แต่ว่า เดี๋ยวจะดูนะคะว่าถ้ามาวันที่เราไม่อยู่ก็อาจจะขออภัยอาจจะไม่มีหรืออาจจะมีช้าหน่อย
เออ
แต่ว่าก็
เพราะว่าช่วงนี้
เรื่อยๆงานแน่น
ช่วงนี้งานแน่นแล้วก็กำลังจะลาแล้วจะไปเที่ยวเกาหลี
กูจะลาตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงสิ้นปีหน้า
จะไป จะไปเที่ยว วาย จี จบ
โอ้ยอยากไปเกาหลีอ่ะ
แอบบอกเลยนะ
ตอนนั้นน่ะที่เราไปเกาหลีจำได้ไหมคุณผู้ชมไปดูคลิปเราเคยไปเกาหลีเราไปยืนหน้าตึก วายจีอ่ะ
แล้วพูดอะไรอะไรเลยไหม ทุกคนถ้าเกิดว่าเนี่ยติดตามก็จะรู้ว่าเราไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราหยุดลงคลิปพอดี
ใช่
แววๆว่าจะได้เดบิวต์ พวกเรา
ไปไหนเดบิวต์อะไร
ศิลปิน
Drag Race กลุ่มแรกของ K-pop ค่ะ กระเทยเดบิวต์มา
ศิลปินอ้วนผอม
ศิลปินอ้วนผอมค่ะ
ชื่อวงอะชื่อวงเทน
ชื่อวงแฟตตี้
ไม่เรากูอะไม่เอา
ไม่เอาอีแค่กูสงสาร เวทีอีดอก
ไม่เอาเราตั้งชื่อวงให้เราก่อนสิ หนึ่งศูนย์นะมันเป็นเลขหนึ่งศูนย์
อย่าเป็นค่ะอย่าเป็นกูไม่อยากเป็นศิลปินแล้วตอนนี้เพราะว่า เดี๋ยวพี่จะเธอด่าเราไม่ไหว
กลัวกลัวพี่เลย
กลัวกลัวพี่จะเทยมากกลัวกลัวไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ